ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง นะครับ โรงเรียนประภาสวิทยาทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่วิชาการงานอาชีพนะครับ กับครูอ้นคนเดิมนะครับ ครูอ้นคนเดิม เออ เด็กๆนะครับ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะลูก ในเรื่องของเสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกายนั่นเองนะครับ ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่สองแล้วนะครับที่ครูอ้นได้มาสอนพวกเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปทบทวนกันดีกว่านะครับ ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เด็กๆเรียนอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรื่องหลักๆที่ครูอ้นเอามาสอนพวกเรานะครับ ก็คือเรื่องของการแต่งตัวไปโรงเรียนใช่ไหมครับ เออ การแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ แน่นอนว่าหลักๆนะครับ ครูอ้นก็จะพูดในเรื่องของชุดนักเรียนนั่นเองนะครับ ชุดนักเรียนก็คือชุดที่บ่งบอกใช่ไหมครับ ว่าพวกเราเป็นนักเรียนนะครับ เวลาใส่มาโรงเรียนนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเออเด็กคนนี้นะครับ เรียนอยู่โรงเรียนไหน ถูกไหมลูก เออ นะครับ ในส่วนของการแต่งตัวชุดนักเรียนนะครับ แต่ละโรงเรียนก็จะแต่งกายคล้ายๆกันนะครับ ในส่วนของชุดนักเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าการแต่งกายนะครับของผู้หญิงผู้ชายเป็นยังไงกันบ้างนะลูก เออ ของผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีเสื้อนักเรียนเหมือนกันใช่ไหมครับ เออ สิ่งที่มันแตกต่างนะครับก็จะเป็นผู้ชายนะครับใส่กางเกงนักเรียนใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงเขาก็จะใส่กระโปรงใช่ไหมลูก เออ ทีนี้ก็จะสวมถุงเท้าเหมือนกันใช่ไหมครับ รองเท้าผู้ชายก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบใช่ไหมลูก ส่วนรองเท้าของผู้หญิงก็จะเป็นรองเท้าหนังแบบนี้สีดำๆใช่ไหมครับ เออ ส่วนที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเข็มขัดนักเรียนใช่ไหมลูก อ่า เข็มขัดนักเรียนนะครับ เด็กๆผู้ชายก็จะต้องเอาเสื้อเข้าไปไว้ในกางเกงใช่ไหมครับ เออ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ที่เด็กๆทุกคนนะครับต้องใส่นะครับ เวลามาโรงเรียน โอเคนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาเรียนกันนะครับ ดูซิว่าวันนี้ครูอ้นจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ครูอ้นจะพาพวกเรานะครับมาเรียนในเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะที่พวกเราสวมใส่นะลูก อ่ะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ระหว่างวันนะครับ อาจจะทำให้เสื้อผ้าที่พวกเราสวมใส่นั้นเปื้อนนะครับ หรือว่าเลอะเทอะนะครับ ซึ่งมันจะทำให้พวกเราซักหรือว่าทำความสะอาดได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ควรที่จะรู้จักดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะที่พวกเราสวมใส่ในแต่ละวันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการยากต่อการซักทำความสะอาดใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวพวกเรามาดูวิธีกันนะครับ ว่าครูอ้นมีวิธีการแบบไหนบ้างที่จะช่วยให้เด็กๆไม่ เลอะเทอะนะครับระหว่างวันเออนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ความเลอะเทอะกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะครับเออไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารใช่ไหมการกินขนมนะครับอย่างเช่นเด็กคนนี้นะครับก็กินเลอะเทอะเลยนะครับเด็กๆคิดว่า ถ้าเราทำเสื้อผ้าเปื้อนแบบเนี้ยนะครับ เด็กๆคิดว่ามันจะซักออกได้ไหมครับ อาจจะซักออกได้นะครับแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ ความอดทนนะครับเออแม่เราอาจจะบ่นพวกเรานะครับเออ ถ้าไปเล่นดินนะครับมันก็จะเปื้อนอย่างนี้นะครับถ้าไปเหยียบโคลนนะครับเหยียบโคลนอย่างเช่นเราใส่รองเท้าผ้าใบนะครับมันก็จะเปื้อนโคลนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าเอามาใส่อีกวันหนึ่งมันก็จะอับชื้นแล้วก็เหม็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราควรเลี่ยงนะลูกพวกเราควรเลี่ยงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการที่ครูอ้นเอามาให้พวกเราดูกันนะครับ ไปกันเลย วิธีการที่หนึ่งนะลูก ขณะที่พวกเราเดินนะครับถ้าพวกเราพบน้ำขังนะครับพวกเราควรที่จะเดินเลี่ยงนะครับ ในวันที่ฝนตกใช่ไหมลูกฝนตกแรงๆนะครับแน่นอนว่าพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่มันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมครับบางที่มันสูงบางที่มันต่ำนะครับบางที่มันเป็นหลุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะระวังนะครับอย่างเช่นถนนแบบนี้ใช่ไหมครับถนนแบบนี้มันก็จะมีแอ่งน้ำใช่ไหมลูกเออเป็นรอยของรถที่มันเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆควรที่จะเดินเลี่ยงนะครับเดินหลบนะครับไม่ควรที่จะเดินไปเหยียบไปย่ำนะครับเพราะจะทำให้รองเท้าของเด็กๆนั้นมันสกปรกนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าน้ำขังบริเวณถนนแบบนี้นะลูกนะครับเวลารถเขาขี่สวนไปสวนมานะครับขับมาด้วยด้วยความเร็วนะครับเขาอาจจะมองไม่เห็นว่าน้ำมันสูงนะครับ แล้วพวกเราเดินอยู่ข้างทางนะครับ น้ำมันก็จะสาดกระเซ็นมาหาพวกเราใช่ไหมครับทำให้พวกเราเปียกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเดินบริเวณริมถนนนะลูกต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าน้ำพวกนี้มันสกปรกนะครับเด็กๆต้อง ดูให้ดีนะครับเวลาเด็กๆเดินไปไหนก็ช่างนะครับเดินกลับบ้านหรือว่าไปไหนนะครับเออ ถ้ารองเท้าของเราสกปรกเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า อาจจะทำให้พ่อแม่ของพวกเราบ่นได้นะครับเออ ถ้าอย่างเด็กคนนี้นะครับเขาไปเล่นโคลนนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับถูกไหมลูกเขาใส่ รองเท้าบูทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรองเท้าบูทเขาก็จะเอาไว้ใส่สำหรับเอาไว้เหยียบโคลนเหยียบตมอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เขาเล่นนะครับแต่ถ้าพวกเราใส่ชุดนักเรียนนะครับก็ไม่ควรที่จะไปเล่นเหมือนเด็กคนนี้นะลูกนะโอเคนะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับเดินเลี่ยงนะลูกนะโอเค มาดูวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองนะครับเด็กๆควรที่จะสำรวจนะครับเก้าอี้ก่อนที่เด็กๆจะไปนั่งนะครับอ่าสำรวจเก้าอี้อย่างโรงเรียนของพวกเราก็จะมีม้านั่งหรือว่าเก้าอี้แบบนี้ใช่ไหมครับเป็นสี เขียวๆฟ้าๆแบบนี้ใช่ไหมครับสิ่งที่เด็กๆควรทำก็คือหนึ่งเลยเด็กๆสำรวจดูก่อนว่ามันมีฝุ่นไหมมันสกปรกไหมนะครับถ้ามันสกปรกนะครับเด็กๆควรที่ใช้กระดาษหรือว่าพวกผ้าขี้ริ้วนะครับเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่พวกเราจะนั่งนะครับเออ ดูภาพตรงนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็น ส่วนที่สะอาดใช่ไหมลูกส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีฝุ่นอ่ามีขี้นกมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเด็กๆจะเลือกนั่งฝั่งไหนครับอ่าเด็กๆต้องเลือกนั่งฝั่งที่สะอาดถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นแล้วฝั่งที่มันสกปรกนะครับก็ไม่ควรที่จะไปนั่งนะครับโดยเฉพาะการสวม เสื้อผ้าที่มันเป็นสีขาวนะครับอันนั้นไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันเปื้อนได้ง่ายนะครับแล้วก็ซักออกได้ยากเอออีกอย่างนะครับเราควรที่จะดูด้วยว่าเพื่อนเราเนี่ย แอบคายหมากฝรั่งทิ้งไว้หรือเปล่านะครับถ้าพวกเราไปนั่งเนี่ยแน่นอนว่าหมากฝรั่งที่มันมีความเหนียวเนี่ยมันจะติดกางเกงของพวกเราอย่างเช่นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันอาจจะมีวิธีนะครับช่วยให้เอาหมากฝรั่งตัวเนี้ยออกได้นะลูกแต่ว่านะครับมันก็ทำได้ยากและก็ สิ่งที่พวกเราควรทำก็คือระมัดระวังไว้ดีที่สุดนะครับเอออันนี้ก็คือวิธีที่สองนะครับ ไปต่อกันเลยครับ อ่ะ ในระหว่างรับประทานอาหารนะครับเด็กๆต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ ถ้ารับประทานอาหารแล้ว กินแบบมูมามเลยนะครับเหมือนเด็กสองคนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะทำให้เปื้อนนะครับ อาจจะไม่เปื้อนเสื้อผ้านะครับอาจจะเปื้อนไปถึงหัวไปถึงแก้มไปถึงตัวเลยนะครับหรือว่าเปื้อนโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการรับประทานอาหารต้องรับประทานด้วยความระมัดระวังนะครับกินยังไงก็ได้อย่าให้มันเลอะมากนะลูกนะเอออย่างพี่คนนี้นะครับเขากินขนมใช่ไหมครับ เขาก็จะระมัดระวังนะครับกินเห็นไหม เออก็จะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีที่สามนะครับเราควรที่จะรับประทานด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะนั่นเองนะครับโอเควิธีที่สามผ่านไปมาดูวิธีที่สี่กันบ้างอ่า วิธีที่สี่นะครับเราควรที่จะใช้ผ้าเช็ดหน้านะครับเช็ดปาก แทนที่พวกเราจะใช้เสื้อเช็ดนะครับ ผ้าเช็ดหน้าก็ได้หรือว่า กระดาษชำระก็ได้นะหรือว่ากระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเด็กๆจะติดนิสัยใช่ไหมครับเวลากินอะไรเสร็จหรือรับประทานข้าวอะไรเสร็จนะครับพวกเราจะชินนะครับเอาเสื้อนะครับมาเช็ด ถ้าพวกเราเอาเสื้อมาเช็ดเนี่ยแน่นอนว่าไอ้คราบที่เด็กๆกินอาหารในแต่ละวันนะครับมันจะเปื้อนถูกไหมลูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะใช้กระดาษหรือว่าผ้านั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างแรกที่ครูอ้นเอามาให้ดูเป็นวิธีการที่ผิดใช่ไหมครับนี่ กินเสร็จแล้วนี่เช็ดเลยนะครับ ไม่ถูกนะครับเพราะว่าจะทำให้เสื้อของพวกเราเปื้อนนะครับวิธีที่ถูกต้องนะครับมาดูวิธีของพี่คนด้านขวานะครับนี่เห็นไหมพี่เขารับประทานเสร็จแล้วพี่เขาจะใช้กระดาษนะครับในการเช็ดปากแทนใช้เสื้อนะครับเออเพราะว่าถ้าใช้เสื้อนะครับ แม่คนนี้อาจจะดุได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วิธีการที่ถูกต้องนะลูกเป็นวิธี การด้านขวามือนั่นเองนะครับเออโอเคนะครับวิธีที่สี่ผ่านไปครับวิธีที่สี่ผ่านไป มาดู วิธีที่ห้านะครับ อาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่ครูอ้นเอามาให้พวกเราดูนะครับ เวลาดื่มน้ำนะครับ แน่นอนว่าในระหว่างวันพวกเราต้องดื่มน้ำอยู่แล้วถูกไหมลูก แล้วครูอ้นก็จะชอบเห็นนะครับว่าเด็กๆนะครับ กินน้ำเสร็จ เสื้อเด็กๆจะเปียก ส่วนมากจะเปียกกันทุกๆคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาพวกเด็กๆดื่มน้ำนะครับ ไม่ว่าจะใช้แก้วหรือว่าใช้ขวดนะครับ พวกเราต้องระมัดระวังนะครับ ยิ่งเป็นน้ำที่มันเป็นน้ำโค้ก น้ำโกโก้ น้ำชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้เสื้อของเด็กๆเปื้อนนะครับ วิธีการที่ถูกต้องมาดูพี่คนซ้ายมือครับ นี่เห็นไหม พี่เขาก็จะค่อยๆยกแก้วนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำนะครับ ช้าๆนะลูกไม่ต้องรีบนะครับ ดื่มน้ำไม่มีใครมาแย่งเราแน่นอนนะครับ ดื่มช้าๆ เห็นไหมครับ ไม่หกเลยสักหยดใช่ไหมครับ เออ อันนี้ก็คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับ มาดูวิธีการที่ผิดบ้างนะครับ ดูซิว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ เห็นไหมลูก กินด้วยความไม่ระมัดระวัง กินด้วยความรีบนะครับ เห็นไหม ถ้าเราใส่เสื้อนักเรียน เห็นไหม คราบเหล่านี้นะครับ ก็จะ เปื้อนเสื้อนักเรียนของพวกเรา จะทำให้เสื้อนักเรียนของพวกเรามันหมองคล้ำนะครับ แล้วก็ซักออกได้ยาก ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆต้องระมัดระวังนะครับ เวลาดื่มน้ำนะลูกนะ เออ โอเคนะครับ ก็ ผ่านไปห้าวิธีการนะครับ ที่ครูอ้นเอามาให้เด็กๆดูนะครับ หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ ก็จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ระมัดระวังในการทำอะไรก็ตามนะลูกนะ เออ เห็นไหมครับว่าเด็กๆจะต้องพยายามระมัดระวังในทุกๆข้อนะครับ อย่างที่ครูอ้นบอกมาทุกๆข้อเลยนะครับ บางทีการเปื้อนของเสื้อผ้านะครับ ในแต่ละครั้งอาจจะสามารถซักออกได้นะครับ หรือบางครั้งอาจจะซักออกไม่ได้เลย พวกเราต้องทิ้งเสื้อผ้าตัวนั้น เพราะว่ามันเปื้อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เด็กๆทำได้ก็คือการระมัดระวังนะครับ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น กับเรานะครับ กับเสื้อผ้าของพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ถ้ามันเปื้อนมากๆเนี่ย แม่ของพวกเราอาจจะดุพวกเราได้นะครับ เพราะว่า แม่เป็นคนซักเสื้อผ้าให้พวกเราใช่ไหมลูก เออ ปสองนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าด้วยตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง สวมเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ให้ระมัดระวังที่สุดนะครับ ถ้ามันเปื้อนมานะครับ แม่ดุแน่นอน เออ อันนี้นะครับก็ฝากไว้ห้าข้อนะลูกนะ หวังว่าจะจำได้นะครับ โอเค เนื้อหาวันนี้จบลงแล้วนะครับ งานที่ครูอ้นเอามาให้พวกเราทำนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เด็กๆต้องเตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษสมุดหรือว่ากระดาษ เอ สี่ อะไรก็ได้นะครับ สามารถเขียนได้นะครับ แล้วให้เขียนวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าของเด็กๆนะครับ ในขณะที่สวมใส่ มาห้าวิธีอย่างที่ครูอ้นบอกไปนะครับ ห้าวิธีเหมือนกันเลยนะครับ ก็เขียนตรงกลางใช่ไหมลูกดูตามเมาส์นะครับ เขียนตรงกลางว่าวิธีการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะครับ มีกี่วิธี ห้า วิธีก็เขียน หนึ่ง อะไร สอง อะไร สาม อะไร สี่ อะไร ห้า อะไร อ่า เขียนลงไปนะครับ หลังจากที่เด็กๆทุกคนทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ เขียนชื่อนะครับ แล้วก็ชั้นมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพส่งครูอ้นเหมือนเดิมนะครับ ครูอ้นก็จะรอตรวจงานของเด็กๆนะครับ ถ้าเด็กๆสงสัยหรือว่าทำไม่ถูกนะครับ เด็กๆสามารถ ดูหนังสือวิชาการงานหน้า ห้าสิบเอ็ด ประกอบได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีหนังสือนะครับ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปของครูอ้นได้ว่าครูอ้น วิธีการ ห้า วิธีมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เขียนตามนะครับ เออ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของวิชาการงานในเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะสวมเสื้อผ้าอย่างระมัดระวังนะครับ ครูอ้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็พบกันใหม่